สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันพระครับวันศาสตร์ครับวันนี้ วันนี้เลยมาดูน้ำท่วมแถวหมู่บ้านช้างครับเลยลงไปที่แม่น้ำมูลนี่แหละครับ เป็นระยะยาวไม่รู้กี่กิโล กี่เมตรครับนู่นครับโอ้โหมองสุดสายตาเลยครับ เรากำลังไป นั่งชมวิวครับ
วังทะลุวังทะลุ
เรากำลังไปวังทะลุครับนั่งชมวิวครับ โอ้โหครับนู่นคนใส่ปลาเต็มเลยครับ
มีสาวๆด้วย
คนก็ต้องมาดูอยู่แล้วครับเพราะมันเหมือนทะเลเลยครับโอ้โหสุดสายตาเลยครับ เหมือนเหมือนปีที่แล้วอยู่แล้วครับปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปีที่แล้วหกสิบสี่ครับท่วมเหมือนเดิมครับ แต่ปีนี้มาเร็วครับ ยังไม่ถึงฤดูหนาวนี่มาแล้วครับ ปีที่แล้วมาช่วงฤดูหนาว อ้าวเราเราเราหยุดอยู่ตรงนี้หรือว่าไปอีกครับเนี่ย
ไปให้ถึงน้ำหน่อย
จิเติ้ลจิเติ้ลจิเติ้ล
ยี่เดือดตะดาเนื้อ ยี่เดือดตะดาเนื้อว่ะ
วันนี้อันแกบดแม่น่ะแกรถพื้นอะไรจีบืน
กูเป็นไงเป็นกระดาไหมนางลาดยาง
โอ้ยรถมาชมวิวเต็มเลยครับ รถมาชมวิวกันเต็มเลย บรรยากาศสวยอีกแล้วครับวันนี้ นั่นนะครับ ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วย เฮีย ติดทำโทรจะแล้ว
<laughs> ไปที่เปิดเนาะเฮ้ย เอาตู้นะมา
มาดูฝั่งนี้กันครับโอ้โห ที่ทำโทรอยู่แล้วแต่ปิดกั้นไว้ก็เป็นนะ โอ้โห
มาไป ลงแกลี่
เออ นี่นะครับทะเลเลยครับทะเลเลยครับโอ้โห คลิปนี้ขอสัก ห้าถึงสิบนาทีนะครับเพราะว่ามันรายการมันเด็ดเกินครับน้ำท่วมนี่
เกลี่เกลี่
อืม
โอ้ตู้บนทอแกลี่กูบนต้นเอตัวตะลิกกูนะทางโอ้
นี่นะครับจุดชมวิวที่คนมาเต็มเลยครับ ตรงนี้สุดๆเลยครับ แล้วเราจะเสี่ยงไปได้ไหมครับ แล้วเราจะเสี่ยงไปได้ไหม โอ้โห รถเราจะเสี่ยงไปได้
กี่ข้างในเลยตัว
รถเราจะเสี่ยงไปได้ไหมครับ โอ้โหครับ
เราปากกี่ตัวไหนก็
ที่นี่หมู่บ้านช้างครับตำบลกระโพเมืองตะตุมจังหวัดสุรินทร์ครับภาพสดๆเลยครับ ปลาในสระนี่ออกอีกแล้วครับ ปีที่แล้วก็ออกเต็มครับ อืม ทะเลครับทะเล
ทะเล
ทะเลสาบ
ก็มีชีวิต หาที่กบดานตรงไหนนี่ฮะ
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับ ที่ทำโทรอยู่บ่อยให้โกได้เหรอ
เพื่อรถไปรถเก๋งสีดำอ่ะ
อืมสงสัยกูเห็นตู้
นี่กูตะแกรงลีออฟมา
ตู้ตู้นะกูบาลาคงตู้ตู้มาให้กูบาลาคงตู้ตู้ บาลาลูกบอกเฮ้ย
กูน่ากูตะแกรงลีเลยกูน่า ทำทำนานมันจะกูตัว
สงสัย
กูแน่กู
วันนี้กัดบวยกูแล้วไปออฟตู้ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นตู้ จีเติ้ลจีเติ้ลจีเติ้ลปลาละเนี่ยลงอ่ะเปาะ
กี่รถกี่แม่ทางกันแน่ยังมา
ปลาละเนี่ยลงอ่ะเปาะ
กี่แม่เรื่อยๆยังเหรอ
ตะกี้เคยลบมันอ่ะ
เออไม่วิวยังบนหน้าอาดเลย
โอ้โห นี่เป็นถนนนะครับเนี่ย
เนี่ยข่าวปืนบนอันนี้เนี่ย
มันจะมันจะอ่าน้ำมันข้ามมาสองฝั่งนะครับ ผมเคยอาทิตย์ก่อนผม พูดว่าน้ำมันจะกำลังข้ามถนนนี่มันไม่ถึงเจ็ดแปดวันที่ไหนครับ นี่นะครับ ที่เก่าเวลาเดิมปีที่แล้วนะครับตรงนี้แต่ผมพายเรือมาครับ ผมยังมีคลิปเก่าอยู่นะครับ
เออดู คนอยู่ข้างหน้าเยอะแยะ
ไปอีกนิดครับเดี๋ยวเราก็จะไปสิ้นสุดแล้วเราก็จะตีโค้งกลับมาเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วครับ ถ้าข้ามไปนู้นมันก็ชุมพลแล้วครับ มันสุดยอดจริงๆครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นแหละครับป้ายดอมพระสุรินทร์นั่นนะครับ เส้นทางลัด ไม่ต้องมาฝั่งนี้นะครับสำหรับทีมงานทางอำเภอชุมพลนะ โอ้ คลิปนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วกันครับยาวมากเดี๋ยวมันลงความละเอียดเยอะ เรากำลังถึงที่เป้าหมายของพวกเราแล้วครับคือมานั่งชมวิวเลยนะครับ
โอ้ถ่ายทางไหนแต่บทปี
โอ้โหคนเต็มเลยครับ พี่จ่าก็อยู่นี่ด้วย
เวียน ยาวๆเลยนะ โอ้เวียน
นี่แหละครับ แม่น้ำมูล นี่ครับแม่น้ำมูลครับนี่นะครับ วังทะลุแล้วครับ ตะกี้ผมให้คนเลี้ยวแล้วผมมัน
เออที่มันตุกี่คือหน่วยยาๆก็ทางไหนตัวกำลังเก่ง
ตะกี้รถเก่งเนาะมัน
มันคันนี้หรือคันตุ
เออแต่พี่คนเลี้ยวรับ
อากาศนาเลี้ยวรอบเฮ้ย
นี่ฮะรถนยายาโอเค
มันเต
คันห้าห้าแปดหกสอง เฮ้ยกี
หกแป่ดหกห้าสอง
เออน่าฮะ
อืมไปไปแกทางตู้ตู้ยังตู้ฮับตู้ข้อตู้
อืม
ยังกับกี่เด้แมนเต้กี่
อืม กี่เนาะทางไฟฟ้าเนี่ย
โอเคฮะ
มีคนโทรตามหาครับเรามาถึงที่แล้วครับ
เนี่ยจอดบนไหนฮะเนี่ยอ้อมหม้อเนี่ยเต้าเนี่ย จอดบนตอนเต้าเนี่ยอ้อม
เรากำลัง
เนี่ยบนตอหม้อ
เรากำลังจะสิ้นสุดแล้วก็ เลี้ยวกลับครับ เฮียนอครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอแค่แปดนาทีพอครับ
พอแล้วฮะเจอทหารแล้วครับ
อืม
เจอทหารจับ
พอแล้ว พอเราถึงที่เป้าหมายแล้วครับ วิวดีครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโค้งยังเลี้ยวโค้งยัง
คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับมาอยู่อะไรแถวนี้ เอ้า มาอยู่นี่ได้ไงฮะ ไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ย
เยี่ยมครับเยี่ยมครับครับพี่นิดของเราครับพี่นิดสุขศรีครับโอ้โห
อะไรอะไรเสบียงอะไรเยอะๆนะไม่มีเลยมีแต่มองฮะมีแต่มอง
นี่ครับนี่นี่นี่
ติดกลับกูบนสะพานดู
โอ้โหที่เด็ดมากครับวันนี้ครับ เราคงจะไปเลี้ยวที่เลี้ยวกลับที่สะพานครับ
ดาลิกปลาฮะเนี่ย
อืม เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วครับเราแค่มายูเทิร์นกลับเฉยๆครับ
มันเราทางหน้านะออฟครั้งไว้เนี่ย
มันเอาเกิดพืชดิ นี่แหละครับมาดูป้ายนี้แหละครับมันจะสิ้นสุดอของเขตตำบลกระโปงเราครับ
ก็ก็ได้
นี่คือชุมพลเป็นที่สิ้นสุดของสะพานเลยครับมาดูกันครับ นั่นไงครับยินดีต้อนรับเขตอำเภอตะตูมจังหวัดสุรินทร์นี่ครับช็อตเด็ด ไปกันเลยมาเดียวคงกลับตรงแม่น้ำมูลเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไป ไหนแล้วครับเราแค่มายูเทิร์นกลับ โอ้
แค่มาเลี้ยวรถแค่มาเลี้ยวรถ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดวันนี้ต้องขอแค่สิบนาทีครับเพราะว่ามันสุดยอดแล้วครับ สำหรับวิวสวยงามวันนี้ครับ เออ นี่ครับถ้าไป ที่เราเคยไปว่าเป็นท่าทรายตรงนู้นก็คือว่าน้ำมัน สิ้นสุดแล้วครับไปไม่ได้แล้วครับ
ก็น่าบนเซอร์มอง
เราคงจะสุดแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสิบนาทีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สิบนาทีแล้วครับสิ้นสุดแล้วครับเราเลี้ยวรถหลับแล้วขอบคุณมากๆ